ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนคลับเกม Minecraft ทุกท่านกันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด snapshot 21W14A เนาะ จาก EP ที่แล้วที่เราไปตามหา Stronghold นะฮะ เดี๋ยวใน EP นี้ผมว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องมาจัดโซนหมู่บ้านใหม่แล้วเพราะรู้สึกว่าพอชาวบ้านมันเยอะกับหมู่บ้านเก่าที่เคยอยู่มันรู้สึกว่ามันเริ่มจะเล็กเกินไปเนาะ อย่างแรกที่ผมอยากรู้คือผมจะหายังไงว่าชาวบ้านมันอยู่แถวไหน หมายถึงว่าเขตของหมู่บ้านอะมันอยู่แถวไหนบ้างมันต้องหายังไงอะมันต้องหาแบบไหนอะงง หาไงช่างมันแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวในโจทย์สำหรับวันนี้เราจะทำพื้นด้านล่างนี่โล่งให้หมดเลย ว่าไง ไม่ต้องสงสัยนะนี่ มันมาจากประตู มันออกมาจากประตู Nether ไอ้ piglin น้อยแล้วมันก็กลายเป็น zombie pigman อยู่ในบ้านผมตอนนี้ เดี๋ยวผมจะถางพื้นก่อนเลยถางให้มันเรียบ ให้มันเป็นระดับเดียวกันกับบ้านที่ผมอยู่ตอนนี้เนาะ จะมีใครดูตอนผมถางดินเปล่าวะ จาก EP ที่ผ่านๆมาผมได้อุดบล็อกดินให้มันดูสวยๆ EP นี้เราก็มาทุบมันจนได้ ไม่เป็นไรเพื่อความสวย เพื่อความเป็นระเบียบของโซนหมู่บ้านเรานะฮะ ผมจำได้เลยตอนเล่นโลก Minecraft Hardcore อ่ะผมใช้ที่ขุดเหล็ก คือมันเร็วแหละแต่มันไม่ได้เร็วแบบเวอร์วังขนาดนี้ไง อันนี้แบบ เร็วกว่านี้ไม่น่ามีแล้ว มีอยู่ผู้ผิด Netherite คือผมเจออยู่ ตอนที่ผมขุดหาแร่ Nether Quartz ผมเจอ ไอ้เจ้า Netherite อยู่2ก้อน นะฮะ ซึ่งอันนั้นผมไม่ได้ขุดนะผมแค่เอาไว้นั่นแหละดินบล็อกไหนที่ผมไม่ได้เก็บก็ให้มัน despawn ไปเลยละกันนะฮะ ท่านผู้ชมลายตาแน่เลย ตอนผมถางดินผม ไม่ค่อยได้ถางแบบตรงๆผมชอบถางแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวตรงที่เป็นหมู่บ้านผมจะเก็บไว้ก่อนเนาะ แต่ว่าตรงที่เป็นรอบนอกนี่ผมจะขุดออกให้หมดเลยหลายร้อยได้อยู่นะเนี่ย อันนี้ก็บ้านชั่วคราวสำหรับชาวบ้าน สำหรับเอาไว้ให้ชาวบ้านทำลูกกัน นี่คือวิธีที่จะซ่อมพั่วนะฮะ เอาเหล็กไปแลกกับชาวบ้านพวกนี้เนี่ยแหละ อันนี้ จริงๆมันหลายตัวอยู่นะผมทำไว้เยอะอยู่นะ เอาเหล็กหมด ซ่อมไม่เต็มไม่เป็นไรจริงๆเหล็กมันเหลืออยู่เหล็กมันเหลืออยู่แต่ว่าซ่อมไม่เต็ม ไปขุด อะไรเนี่ยอะไรของยูฮะ ดินพวกนี้ที่ผมเก็บไม่ได้ มันน่าจะเก็บได้แหละนะอันนี้ ไม้มาไม้มาไม้มา วิ่งไล่เก็บไปเพราะเดี๋ยวดินพวกนี้ถ้าเราไม่เก็บเดี๋ยวมันจะ despawn ไปเองเนาะ ผมเก็บไว้เผื่อมันจะต้องได้ใช้ ก็เก็บไว้ไม่เสียหาย เดี๋ยวผมใช้ที่ขุด silk touch ตอนนี้เนาะ อนาคตไม่ได้ใช้บล็อกหินพวกนี้แน่นอน วางเป็นพื้นอย่างนี้เลยเนาะ ผมวางไปเลยผมไม่เสียดายเหล็กแล้วเพราะว่า มีฟาร์มเหล็กทั้งที เก็บไว้ก็ไม่รู้จะไปใช้ทำอะไรมาวางนี่เลยแล้วกัน โอเคนะฮะ หลังจากที่วางตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม นี่ขั้นตอนต่อไปที่ผมจะทำก็ เดี๋ยวมีคนสงสัยแน่เลยทำไมถึงวางงี้ ตรงนี้ผมจะวางเป็นพื้นเฉยๆเนาะส่วนตรงไหนที่ผมคิดว่าผมจะทำเป็นทางเดินผมจะขุดพวกนี้ออกแล้วก็จะวางเป็นบล็อกอย่างอื่นแทน ซึ่ง ในหัวผมคิดว่าก็ น่าจะไม่พ้นบล็อกหินแหละ เนี่ย สีเทากับสีขาวผมรู้สึกว่าเวลาอยู่ด้วยกันมันไปด้วยกันได้ดีเนี่ย เนาะ ไม่เน้น texture อะไรมากมายหรอก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมคิดว่าผมจะเริ่มทุบทีละบ้าน เริ่มทุบสร้างใหม่ทีละบ้านเนาะ สร้างใหม่ในรูปแบบของผมซึ่งผมต้องไปเอาหินก่อน <coughs> แล้วมีหินในนี้ปะวะ ผมจะเริ่มจากบ้านหลังที่ใกล้ที่สุดแล้วกัน นี่หลังนี้นะฮะ ชะ ออกมาหมดยัง หมดยัง โอเคหมดแล้วใช่ไหม เอา ต้องรีบทำให้เสร็จก่อนที่มันจะกลางคืนเนาะเพราะว่าเราทุบเตียงมันออก ไม่งั้นมันจะเดิมเป็นมันจะเดิมปนเปี้ยนอยู่นั่นแหละ ทุบออกให้หมดทุบออกให้หมดทุบออกให้หมด renovate บ้าน ไม่ได้ renovate นั้นอันนี้เขาเรียกว่าทุบสร้างใหม่ น่าจะไม่อารมณ์เชิงบ้านหรอกน่าจะเป็นแบบเหมือน ทุกอันนั่นแหละ น่าจะเป็นแค่สร้างแค่ให้มันเหมือนบ้านแล้วก็ข้างในจะวางแต่เตียงไว้ กำหนดขนาดบ้านสัก กำหนดขนาดบ้าน คร่าวๆก่อน ตรงไหนเป็นทางเดินนะ ตรงนี้เป็นทางเดินใช่ไหม โอเคงั้นทุบนี่ออก เอาเตียงมาทีนี้ เราจะวางเตียงไว้ก่อนเนาะ ให้มัน มา save ประมาณแบบว่านี่บ้านของเรานะ มันจะได้กลับมานอนได้ไอ้3ตัวนั่นน่ะ เฮ้ยโกเลมเดินออกไปให้หน่อยเฮ้ยออกไปเดินออกไป วางกระจกตรงนี้กระจกตรงนี้ ข้างๆตรงนี้ ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค ที่เหลือเราจะไปหา stone brick มาปิด หินเรามีแค่นี้ ไม่พอแน่นอน งั้นเดี๋ยวผมนอนก่อน ดีกว่า คือถ้าให้ผมพูดจริงๆนะ ถามว่าการสร้างแบบนี้มันเปลืองงบประมาณไหม ถือว่าผมก็ถือว่ามันค่อนข้างใช้ได้เลยนะ มันเปลืองงบประมาณใช้ได้เลย แต่ว่าในอนาคตที่เป็นโซนตัวนี้ผมจะจำกัดบริเวณไว้เนาะ ประมาณว่าไม่ให้ชาวบ้านมันเดินออกไป แล้วก็ไม่มีม็อบตัวไหนที่สามารถเข้าไปในเขตได้ ประมาณแบบผมจะทำกำแพงไว้อะซึ่งเดี๋ยวอนาคตเราจะทำแบบไหนยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ อาจจะไม่ได้สร้างกำแพง อาจจะทำเป็นแค่ทางลาวาเฉยๆ หรืออาจจะทำเป็นรั้วโง่ๆอันนึงก็ได้เนาะบ้านหลังแรกเสร็จแล้วนะฮะ คือมันก็ไม่เชิงบ้านหรอก มันแค่เป็นที่พักพิงเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้เราสามารถวางเตียงเพิ่มได้อีกเนาะ อนาคตเราจะขยายหมู่บ้าน เดี๋ยวมันจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ค่อยว่ากันอีกที เราต้องรวมวัวให้มันอยู่ที่เดียวกัน เราจะเอาไปไว้นู่น ตรงนี้เพราะเราจะเคลียร์พื้นที่นะฮะ ไอในอนาคตนี่ผมคิดว่าบล็อกเหล็ก เราอาจจะเอาไปทำอย่างอื่น แล้วเอาบล็อกคอนกรีตมาปุ๊บแทนก็ได้เนาะ ซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องของอนาคตที่ผมคิดไว้เฉยๆนะฮะ ที่ผมดูตอนเนี้ย มันเป็นเส้นเป็นเส้นนะมันดูไม่เรียบเท่าไหร่ มันจะดูลายตาลายตาหน่อย อันนี้พูดจริงๆเลย ซึ่งถามว่ามันสีขาวไหมไม่สีขาว มันขาวสวยดีด้วย เนาะ เดี๋ยวเหล็กพวกนี้เราอาจจะเอาไปทำอย่างอื่นกัน แล้วจะเอาบล็อกคอนกรีตมาปุ๊บปูพื้นแทนนะฮะ <laughs> ว้าย ออกมาทีละตัวสิเฮ้ย ฮัลโหล อะไรมันจะแย่งกันขนาดนั้น เนี่ยมันมีผึ้งพวกนี้ด้วยที่มันแบบ มันติดรั้ว อะไรวะ มานี่ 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 เราจะเอามันไปขังรวมกับเพื่อนมันนะฮะ มึงอย่าปีนรั้วสิ <laughs> ลงมา ไม่เอาไม่เล่นปีนรั้ว โอเค หมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหม โอเค ปึ๊บ โอเค อ่ะ อ้าว โกเลมเพราะว่าเดี๋ยวชาวบ้านมันลงไปทำไม ถ้า EP เดียวไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าโปรเจกต์นี้มันใหญ่ มันใหญ่เกินเบอร์ไปเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้แหละ มันได้ลงมือทำแล้ว ไม่รู้แหละ มันไม่มีถอยหลัง มีแต่เดินต่อ มีแต่เดินต่ออย่างเดียวตอนเนี้ย เหมือนหมู่บ้านจัดสรรไงไม่รู้ <laughs> สร้างหมู่บ้านจัดสรรเลยตอนนี้ หลังคล้ายๆกัน เหมือนเหมือนกัน องค์ประกอบเหมือนเหมือนกัน โอเค เดี๋ยว ไอ้ตรงบ้านเนี่ย บ้านหลังเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรอะ นี่ในบ้านหลังนี้ผมจำได้ว่าผมวางเตียงไว้อยู่3พอดีโอเค บังคับให้มันเป็นนอนตรงนู้นนะฮะทีนี้ นี่บังคับให้มันมานอนบ้านหลังนี้แทน ทั้ง3ตัวเลย พับ พับ เดี๋ยวเราก็หากระจกมาคืนมันเนาะ ไอเรื่องพื้นตอนนี้ ผมไม่อยากคิดมากกับมันเนาะถ้ามันมีไอเดียอะไรแล่นออกมาในหัวเดี๋ยวผมก็จะทำมันออกมาเองแหละ ไม่อยากไปคิดมากเพราะว่าตอนเปิดคลิปแรกๆก็คิดไปเรื่อยเลยว่าจะ ทำพื้นบล็อกอะไรดี ตอนนี้ก็ปล่อยตามความคิดละกัน คิดไอเดียแบบไหนได้ก็จะทำแบบนั้น จริงๆไอ้ทำฟาร์มที่ผมแนะนำว่าให้แลกตัวละ2ครั้งพอนะฮะ ถ้าแลกกว่านั้นมันอาจจะขึ้นราคาให้เราได้ ถ้ามันขึ้นราคาเราจะรู้สึกว่า จริงๆมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราหรอกเพราะว่าเรามีฟาร์มเหล็กที่มันเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความคุ้มในการแลกครั้งหนึ่ง ผมอยากให้มันได้คุ้มๆไง อ่ะ <laughs> ขึ้นมาได้ลงไม่ได้ เยี่ยมยอด โอเคนะฮะ ขุดมาตอนนี้จะเสร็จละแป๊บเดียวเอง อิทธิพลของที่ขุดเพชรแล้วก็ efficiency 5 ก็งี้แหละ ผมอยากรู้อย่างเดียวตอนนี้ ชาวบ้านที่มันเคยนอนตรงนั้นอ่ะมันจะมานอนตรงนี้ไหม3ตัวนั่นอ่ะ ผมอยากรู้แค่นี้แหละเพราะว่าหลังนั้นอ่ะเขามาอยู่แล้วแต่ว่าหลังนี้ไม่รู้เขาจะมาอยู่ไหมโอเค1ปึ๊บ นู่น3ตัวนั้นไปแล้ว นอนที่ประจำ โอเคถือว่าใช้งานได้นะฮะ ไปถือว่าประสบความสำเร็จละเดี๋ยวจะ มืด ตรงนี้มันมืดมืด ตรงนี้ผมจะทำเป็นบ้านเนาะเป็นบ้าน ตรงกลางเราจะทำเป็นลานใช่ไหมแล้วตรงไหนเราจะทำเป็นโซนบล็อกอาชีพอ่ะ ถ้าจะวางไว้ตรงกลางเลยก็ได้แต่ว่าผมอยากทำมันเป็นโซนแบบโซนนี้แลกเหล็กนะโซนนี้แลกหนังสือ enchant นะแบบเนี้ย นั่นนะสิ ยังคิดไม่ออกแฮะแต่ว่า ผมคิดว่าผมน่าจะทำเป็นแบบเป็นเหมือน มันเรียกว่าอะไรวะ ที่มันจะเป็นแบบ เหมือนเป็นโถงโล่งๆอ่ะ มีเสา มีหลังคามีกำแพงนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ปิดกำแพงหมด ไม่ได้มีหน้าต่างเยอะ แล้วก็ไม่มีประตู แบบประตูเปิดปิดอ่ะจะเป็นแบบประตูใหญ่ๆ เป็นประตูแบบเปิดโล่งอากาศถ่ายเทได้อย่างเงี้ย ผมนึกไม่ออกว่ามันชื่อว่าอะไรนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสร้างเพิ่มเนาะเพราะว่าผมจะได้ทุบบ้านหลังนี้ออกเนี่ย บ้านหลังชั่วคราวเนี่ยผมจะได้ทุบออกอีก เราเว้น1 2 3ปุ๊บ โอเค คือตอนนี้ ผมอยากจะบอกว่าถ้ามันมีเสียงรบกวนจากข้างนอกก็ขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ผมนะเปิดหน้าต่างเปิดประตูเพื่อให้ มันระบายอากาศ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ทุกๆวันผมจะเปิดประตูแล้วก็เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงเนาะเพื่อให้มันระบายอากาศแล้วผมก็จะปิดเหมือนเดิม EP นี้พูดตรงๆว่ามันอาจจะยาวหน่อยเนาะ อาจจะยาวเกินไปเพราะว่า ปกติทุกคลิปผมจะไม่เกิน20นาทีสักคลิปเลย แต่ว่า EP นี้มันอาจจะยาวไปหน่อย นะฮะ ด้วยความที่ผมอยากให้มันแบบ perfect อะ อยากให้มันออกมาดูดีอยากให้มันออกมาแบบดูโอเคโอเคนะฮะ ซึ่งผมคิดไว้แล้วแหละว่า EP เดียวมันไม่เสร็จแต่ว่าผมจะพยายามทำ แต่ละโซนให้มันเสร็จให้มันเสร็จไปเลย ใช้แรงไม้ทั้งหมดที่มีเผาให้หมด บันไดเราได้ใช้ไหม เอารั้วเผาทิ้งแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะนอกจากเอากระจกไปแปะ วางผิด ดีนะทุกวันนี้มีซิลทัดแล้วแล้วไม่ได้ จริงๆมันไม่เสียดายกระจกแหละ ทรายเนี่ยมีเยอะแยะเลย แต่ว่าขี้เกียจเผา <laughs> แค่นั้นแหละนะฮะเหตุผลของผมนะเหตุผลเดียวเลยขี้เกียจเผา เราไปย้ายเตียงมาดีกว่า3เตียงผู้โชคร้ายนะฮะ ตอนนี้รอหินเผาอย่างเดียวนะฮะ เราเตียงเราก็ย้ายมาแล้ว3เตียงผู้โชคร้ายตะกี้ <laughs> ย้ายมาแล้ว ตรงนี้น่าจะสร้างได้อีกหลังนึงมั้ง น่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้ว <laughs> เป็นบ้านที่ไม่รู้สึกเหมือนบ้านเลย โอเคมันได้อีกหลังนึงเนาะตรงนี้ เว้นมา1 2 3เราก็จะวางตรงนี้ ถามว่าทำไมผมถึงใช้ cobblestone วางก่อนเพราะว่า ตรงเนี้ยเราจะถมพื้นอยู่ดียังไงมันก็ไม่เห็นอยู่แล้ว ผมเลยใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้เลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะมีโอกาสมอนที่จะเกิดแถวๆนี้สูง phantom จะเกิดปะวะ <laughs> แย่งเตียงกัน เพื่อน เพื่อนบ้านนู้นก็มีนะ ฮัลโหลฮัลโหล ปลุกเด็กเด็กดูใครจะนอนเนาะ เด็กนอน ผู้ใหญ่ยูไปแย่งเด็กอะยูไปแย่งเด็กตรงนั้นอะ ตอนนี้ผมทำงานตอนกลางคืนนะฮะ ถ้ามันมีมอนมาโจมตีผมก็พร้อมจะสู้แล้ว ผมไม่รอกลางวันและรอกลางคืนนี้รอกลางคืนนี่แหละ ไกลขนาดนั้นยังมองเห็นอยู่เหรอ สมเป็นซอมบี้ โอ้โหโหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มีธนูอยู่2ดอก น่าจะตายแหละ ขอบคุณโกเลมพวกนี้ด้วยนะฮะที่อุตส่าห์อยู่ support เรา เดี๋ยวผมว่าเวลาผมสร้างโซนหมู่บ้านตรงนี้เสร็จปุ๊บ โกเลมจะไม่ค่อยได้ทำงานและจะได้เดินสบายแล้วทีนี้ เพราะว่าตามที่ผมบอกไปแหละผมจะทำรั้วขึ้นปึ๊บพึบ แล้วก็ติดไฟล้อมรอบตรงนี้มันไม่เกิดแน่นอนนะฮะ มันจะทำงานน้อยเพราะว่ามันจะมีบางที่ที่ผมแบบทำประตูไว้บ้างเนาะ อันนี้มันก็อาจจะมีเกิดบ้างเป็นธรรมดา เนี่ยมันยังเหลือตรงนี้อีก3เตียงอะ่ะ ผมว่า3เตียงเนี้ยเดี๋ยว ผมว่าสามเตียงเนี้ยผมว่าผมย้ายไปฝั่งทับฝั่งว้าย ผมว่า3เตียงนี้ผมย้ายไปฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าตรงนี้บ้านมันเต็มแล้วเนี่ย อะไรฮะ ขอปูหลังคาให้เสร็จก่อนไม่ได้เหรอ1 2 3 4หลัง บ้าน4หลังชาวบ้านรับชาวบ้านได้เท่าไหร่ไม่รู้ คิดไปตอนนี้ก็ปวดหัวตัวเองเปล่าๆเนี่ยของเต็มตัวยังไม่ได้เคลียร์อะไรสักอย่างเลย ผมคิดว่าเราจะมาถางตรงนี้จัดโซนเนาะ จัดโซนบล็อกอาชีพเฮ้ยอะไรร่วงอ๋อเด็ก จัดโซนบล็อกอาชีพให้อยู่ในโซน เนาะแล้วก็ทำบ้านฝั่งนู้น เนี่ย ทำบ้านฝั่งนู้นด้วยน่าจะใช้แบบบล็อกเดียวกันแหละ น่าจะใช้บล็อกนี้เหมือนกันแหละคิดว่าเนาะโอเค เฮ้ยตอนนี้มันอ๋อตอนช่วงเข้าประชุมแล้ว เดี๋ยวพวกว่างงานก็ปล่อยเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาทำมันสวยๆ นะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ พักนี้เมาส์ผมมันขยับได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะอาจจะดูแบบ ปวดหัวปวดหัวหน่อยก็ขออภัยด้วย ตอนนี้ เราเริ่มมาได้ไกลมากๆแล้วที่ขุดเราจะพังไปหลายตัวแล้ว <laughs> เดี๋ยวใครมีไอเดียให้ทำอะไรยังไงก็เสนอมาได้นะครับผม แต่ขอให้อยู่ในโทนสีขาวนะ ไม่เอาโทนดำนะ ขอที่เป็นโทนสีขาวสีเทาอย่างนี้ก็ได้ เนาะ เดี๋ยว ยูจะเข้าไป โอเค อยู่บ้านใกล้กับชาวบ้านก็งี้แหละ มีเตียงไม่ได้ ต้องขยายพันธุ์ออกตลอด นี่มันเตียงเราไปลบ เนี่ยมีการยึดด้วย เดี๋ยวเถอะ แหมอันนี้ทำเหมือนบ้านตัวเองเลยนะทีนี้ <laughs> นี่มันบ้านเราแล้วแกไปยึดอะไรตรงนั้นฮะ หรือว่าไม่ชอบเหรอบ้านหลังเล็กนี่ไม่ชอบเหรอ เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว